สวัสดีทุกคน คลิปนี้เราก็จะพามาทำความรู้จักกับตัวละคร Harrow เราก็มาเริ่มที่วิธีการหาชิ้นส่วนตัวละครกันเลยเนาะสำหรับชิ้นส่วนหัวจะมีให้ฟาร์ม 2 ด่าน ด่านแรกก็คือจะเป็นภารกิจ Survival บนดาวคูว่า Fortress จะสุ่ม drop ใน Rotation C อีกด่านหนึ่งก็จะอยู่บนดาวคูว่า Fortress เหมือนกัน ก็คือมันจะมีโอกาส drop ในภารกิจ Spy ชิ้นส่วน Chassis จะ drop จาก Void Fissure หรือก็คือตอนที่เราไปล่าของ Prime นั่นแหละทุกคน คือเวลาที่เราฆ่ามอนที่มันกลายเป็น Corrupted ตัวสีทองๆอ่ะ มันก็จะมีโอกาส drop จากตรงนั้นนะ และสำหรับชิ้นส่วน System อันนี้ก็จะมีให้ฟาร์มเยอะหน่อย ด่านแรกก็จะมีให้ drop ในภารกิจ Survival บนดาวคูว่า Fortress เหมือนกัน อีกวิธีหนึ่งวิธีที่ 2 ก็คือจะ drop จากภารกิจ Defection ปัจจุบันในเกมมันจะมีทั้งหมด 3 ด่าน มันก็จะมีโอกาส drop ทั้งหมด 3 ด่านเลย สำหรับ Passive ตัวละคร skill ติดตัวของ Harrow จะมี 2 อย่าง อย่างแรกก็คือตัวละคร Harrow เนี่ยเขาสามารถที่จะสะสมค่า Overshield ได้มากกว่าตัวละครอื่น 2 เท่า ค่า Overshield คืออะไร สมมุติว่าตัวละครของเราเนี่ยมันมีค่า shield สูงสุด 500 หน่วย ภายในเกม Warframe มันก็จะมีตัวละครที่สามารถฟื้นฟูค่า shield ให้กับเราได้ แต่ถ้าค่า shield ของเรามันเต็ม 500 อยู่แล้ว มันก็สามารถที่จะเอามาสะสมเพิ่มเติม จนกลายเป็นค่า Overshield ได้นั่นเอง โดยปกติแล้ว Overshield ที่เราสะสมได้เนี่ย มันจะสูงสุดอยู่ที่ 1,200 หน่วย แต่ว่า Harrow เนี่ยก็จะเยอะกว่าชาวบ้านหน่อยก็คือจะเป็น 2,400 หน่วยเนาะ แล้วก็ skill ติดตัวอีกอันนึงเนี่ยก็คือเวลาที่เราเข้าเล่นภารกิจหรือว่าเข้าไปในด่าน ตัวละคร Harrow จะมีค่า Energy เป็น 100% เสมอ ถ้าใครจำได้เวลาที่เรากดเข้าด่านแต่ละครั้งอะ Energy ของตัวละครอะมันจะไม่ได้เต็ม 100% แบบนี้นะ skill ที่ 1 ของ Harrow ก็จะทำให้มอนเคลื่อนที่ไม่ได้ เป็นระยะเวลา 6 วินาที ระยะ skill จะไกลประมาณ 20 เมตร นอกจากนั้นมันก็จะฟื้นฟูค่า shield ให้กับตัว Harrow ด้วย ฟื้นฟูให้ 150 หน่วยต่อมอน 1 ตัวที่โดน skill skill นี้ก็คือจะเป็น skill ที่ช่วยให้ Harrow สามารถสะสมค่า Overshield ได้ง่ายขึ้น ปริมาณการฟื้นฟูค่า shield สามารถเพิ่มได้ขึ้นอยู่กับค่า Strength ของตัวละคร ระยะของสกิลก็สามารถเพิ่มได้ขึ้นอยู่กับค่า Range ส่วนระยะเวลาของสกิลอันนี้ก็เพิ่มได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับค่า Duration ส่วนสกิลที่ 2 ของ Harrow เนี่ยมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงนะ เมื่อเรากดใช้สกิลแล้วมันจะสละค่า shield ทั้งหมดของตัวละคร เพื่อแลกกับ buff และถ้าตอนที่เรากดใช้สกิลเลือดของเราไม่เต็ม มันก็จะฟื้นฟูให้ตัวเราด้วย ก็คือจะฟื้นฟูเลือดให้ 50% ของค่า shield ที่เราใช้ไป ส่วน buff ที่เราจะได้มาก็คือ เพิ่มความเร็วในการยิงของอาวุธ 35% เพิ่มความเร็วในการ reload กระสุน 70% และเวลาที่เราทำ damage มันก็จะเอา damage ที่เราทำได้ 5% มาฟื้นฟูเลือดให้กับเราและ unit พันธมิตรที่อยู่ในระยะการแชร์ EXP หรือก็คือ 50 เมตรรอบตัวของเรานั่นเอง ก็ง่ายๆเลยก็คือจะเป็นสกิลดูดเลือดนั่นแหละ ระยะเวลาของ buff พื้นฐานเลยเนี่ยมันให้เราแค่ 4 วินาทีเท่านั้น แต่ว่าเวลาที่เรากดใช้สกิล ค่า shield ที่เราเสียไปทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มระยะเวลาพิเศษให้กับ buff ช่วยให้ buff อยู่ได้นานขึ้น ค่า shield 100 หน่วยจะเพิ่มระยะเวลา buff 1.5 วินาที โดยประมาณนะ ดังนั้นยิ่งเรากดใช้สกิล 2 ตอนที่เรามีค่า shield เยอะ buff มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น สูงสุดเลยเนี่ยมันให้อยู่ที่ประมาณ 2 นาที ค่า Strength จะช่วยเพิ่มอะไรบ้าง ก็หลายอย่างเลยแหละ เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูตอนที่เรากดสกิล เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูตอนที่เราทำ damage เพิ่ม fire rate และเพิ่มการ reload กระสุนให้เยอะขึ้น ส่วนค่า Duration ก็จะช่วยเพิ่มระยะเวลาพื้นฐานของ buff ให้นานขึ้น ไอ้ 4 วินาทีตรงนั้นน่ะ รวมถึงโบนัสระยะเวลาของ buff ที่ใช้ค่า shield 100 หน่วย เวลาเอามาคำนวณมันก็จะเยอะขึ้นเช่นกัน สำหรับสกิลที่ 3 เมื่อเรากดใช้งาน เราจะเสีย Energy เรื่อยๆ จนกว่าจะหมด หรือเรากดใช้สกิลอีกครั้งหนึ่งเพื่อหยุด ซึ่ง Energy ที่เราเสียไปอ่ะ มันก็จะช่วยให้ buff ของเรามันแรงขึ้น อย่างในคลิปเนี่ยก็คือ 38.9 buff คืออะไร เวลาที่เราฆ่ามอนได้ มันจะฟื้นฟู Energy ให้กับตัวเรา และ unit พันธมิตรที่อยู่ในระยะของสกิล ก็คืออันนี้มันจะเป็น aura buff เริ่มต้นก็ให้มา 20 เมตรรอบตัวของเรา ซึ่งความแรงของ buff หรือปริมาณการฟื้นฟู Energy มันก็จะขึ้นอยู่กับตอนที่เรากดใช้สกิลตอนแรกว่าเราปล่อยให้มันเพิ่มไปเยอะแค่ไหน อย่างในคลิปของเราก็คือ 38.9 เมื่อกี้ แล้วก็ถ้าเรา headshot ได้อะมันก็จะฟื้นฟู Energy ให้เยอะกว่าปกติ Aura buff ตัวนี้จะอยู่ได้ 35 วินาที ระยะเวลาของ buff สามารถเพิ่มได้ขึ้นอยู่กับค่า Duration ส่วนความกว้างของ Aura buff ก็เพิ่มได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับค่า Range ของตัวละคร ส่วนค่า Strength กับค่า Efficiency อันนี้จะค่อนข้างมีผลกับความแรงของ buff ค่า Strength มันจะช่วยให้ตัวเลข buff ต่อวินาทีอ่ะมันเพิ่มเยอะขึ้น ส่วนค่า Efficiency ก็จะช่วยลด Energy ที่เราจะต้องเสียเรื่อยๆ ในระหว่างที่เราใช้ skill ตอนแรก ถ้าเราเสีย Energy ได้ช้าลง เราก็จะมีเวลาทำให้ buff มันแรงได้มากขึ้น สำหรับ ulti ของ Harrow มันจะมอบสถานะอมตะป้องกันความเสียหายทุกอย่างให้กับเรา และ unit พันธมิตรที่อยู่ในระยะการแชร์ EXP เป็นเวลา 6 วินาที ซึ่งมันจะเอาความเสียหายที่เราป้องกันได้ มาแปลงเป็น buff เพิ่มอัตรา critical ให้กับผู้เล่นทุกคน คือเริ่มต้นเนี่ยมัน 5% และมันจะเอา damage ที่เราป้องกันได้ในระหว่างที่เป็นอมตะ มาแปลงเป็น buff เพิ่มเติมให้ด้วย ยิ่งเราป้องกันความเสียหายได้มาก buff ก็จะดีมากขึ้น และถ้าเรายิง headshot ผลของ buff มันก็จะดีขึ้นเช่นกัน ค่า Duration จะช่วยเพิ่มระยะเวลาเป็นอมตะ และเพิ่มระยะเวลาของ buff Critical ให้อยู่ได้นานขึ้น ส่วนค่า Strength ก็จะช่วยเพิ่มค่า buff Critical พื้นฐาน 5% ตรงนั้นให้มันสูงขึ้น และตัวคูณในการเอา damage มาแปลงเป็น buff Critical เพิ่มเติมมันก็จะสูงขึ้นเช่นกัน แต่ว่า buff ตัวนี้เขาจะจำกัดความแรงไว้ที่โอกาส Critical สูงสุดได้ 50% เท่านั้น และในระหว่างที่เรามี buff Critical อยู่แล้ว เราไม่สามารถกดใช้งาน ulti ซ้ำได้ เราจะต้องรอให้ buff Critical หมดก่อนนะ โดยรวมแล้วตัวละคร Harrow ก็จะเป็น support ที่ดีมากตัวหนึ่ง เพิ่มเลือดได้ เพิ่ม Energy ได้ buff Critical ได้ เพิ่ม fire rate และความเร็วในการ reload กระสุนก็ได้ด้วย และมันเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนประมาณหนึ่ง ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มเล่นก็จะต้องจำให้ได้เลยว่า skill ไหนทำงานยังไง buff อะไรบ้าง บางทีไม่ได้เล่นนานก็แอบมีลืมเหมือนกันนะ ส่วนวิธีในการเล่นง่ายๆเลยทุกคน กดใช้ทุก skill ตามสถานการณ์ ก็มันเป็น buff อะอย่าง skill ที่2เนี่ย อันนี้คือจะเป็น buff ที่เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยก็ว่าได้ มันจะมาช่วยแก้ปัญหาสำหรับใครที่ใช้อาวุธที่มันยิงช้า reload นาน นอกจากนั้นก็จะเป็นการฟื้นฟูเลือดไปในตัวด้วยเนาะ ส่วน skill ที่ 1 นอกจากจะใช้หยุดมอนได้แล้ว ก็จะเอามาช่วยเพิ่มค่า shield ให้กับเรา ค่า shield เนี่ยมันจะเอามาใช้กับ skill 2 เพื่อให้ buff มันอยู่ได้นานขึ้น ดังนั้น skill 1 กับ skill 2 ก็อาจจะถือว่า combo กันก็ได้ ส่วน skill 3 ที่เป็นการฟื้นฟู Energy อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เลย เพราะว่าเวลาปกติที่ผู้เล่นเขาปั้นตัวละครตัวหนึ่งอ่ะ เขาจะปั้นโดยคำนึงถึงการเล่นคนเดียวเป็นหลักกันอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราไม่ได้ไปลงกันเป็นปาร์ตี้จริงจัง อยู่ใน Discord คุยกันวางแผนกัน ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วน ulti อันนี้ก็อย่าเข้าใจผิดว่ามันเป็นการป้องกัน damage อย่างเดียวนะ เพราะว่ามัน buff critical ให้ทีมได้ด้วย มันก็จะช่วยให้ทีมทำ damage ได้ดีขึ้น แต่ถ้าคนในทีมส่วนใหญ่เน้นใช้ skill มากกว่าอาวุธ เราก็อาจจะเก็บ ulti ไว้กัน damage อย่างเดียวก็ได้ ไว้กันจังหวะสำคัญสำคัญ เขาจะเน้น build ให้ ulti มันอยู่ได้ไม่นาน เพื่อให้เราสามารถสแปมใช้ ulti กัน damage ได้บ่อยๆ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.